ข้างที่จะไอ้นี่มากเลย เห็นไหมครับ ไม่ล้มอะครับ ยังไงก็ไม่ล้ม
สวัสดีครับ ที SHOP มาแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้มารีวิว iPad mini นะครับ แต่สิ่งที่จะมารีวิวก็คือ อันนี้ครับผม อ่ะ โทษทีกับหัวนะครับ ไม่ได้เล่นมุกนะจ๊ะ อันนี้คือแท่น stand นะครับสำหรับ iPad ที่หลายๆคนสงสัยว่าเมื่อไหร่มันจะทำออกมาสักที อันนี้ถูกมาก ขอบอกเลยว่าถูกมาก อันนี้มีทั้งหมด สาม สีนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบยกตัวสีดำขึ้นมา เดี๋ยวจะ unbox ให้ดู นี่นะครับ มันก็จะเป็นยาวๆอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะทำมาจากพลาสติกนะครับ แล้วก็มีแถบยางสองข้าง อันนี้น่าจะเอาไว้กันลื่นนะครับ ข้างบนด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นยางเหมือนกันนะครับ เป็นดาเป็นยางสองแผ่นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งที่เป็นยางด้วย เอาไว้สำหรับให้เครื่องวาง ใช้ยังไง เรามาดูกัน กดลงมาอย่างนี้ แล้วก็กางออกมาอย่างนี้ แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนี่มีปรับหลายไซส์มากเลย นี่นะครับ มันจะมีขาตั้งนี้ไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆ สามารถเลือกไซส์ขนาดที่ว่าจะวางนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวจะลองเอา iPad mini วางให้ดูนะครับ นี่มันหุบได้ไหม เออ ว่าคุณจะเอากว้างขนาดไหนก็ได้เห็นไหม ผมว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชึบนะ วางได้สบาย อ่า เดี๋ยวผมจะให้มันชันขึ้นกว่านี้
ดึงใส่สุดท้ายเลยนะครับปึ๊บ
ผมว่าโอเคนะครับเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่มากเลย เห็นไหมครับ ไม่ล้มอะครับ ยังไงก็ไม่ล้ม ดีมากๆเลย อ่ะ ถ้าผมอยากให้ชันละครับ อ่ะ ตั้งไม่ได้ใช่ไหม หุบสิครับ หุบ หุบเข้ามา อ่า นั่นแหละครับ เก่งมาก ผมว่าเหมาะมากสำหรับทุกๆสายงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูซีรีส์ ทำคอนเทนต์ ทำงาน ทำออฟฟิศ ตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุด แล้วพกพาง่ายด้วย วิธีการเก็บก็ง่ายมากนะครับ ยก ปึ๊บ วาง หุบ
Come on.
ไป เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ description ให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดนะครับ กด Subscribe และติดตามไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับร้านเรานะครับ ขอบคุณมากครับ